เอาหยังกิน
เฮ้ยกับพุ่นนี่ดีตำบักหุ่งก้อยปลาซิวนั่นเด้
ป๊าด หมกบ่
อุ้ยบ่หมกแล้วเนาะมันก็เป็นพยานแล้วเนาะเพิ่นหา
อ้าวเฮ็ดจั่งใดซั้น
ไปกินดิบๆเลยเนาะ
โอ้ ตายซื่อซื่อ
นี่มันเด่นดงๆๆๆๆครับอือ
จัดไป
เรียน
อยู่ท้องใดอีก สดสด
อือ อืมจ้ะ
โอ้ กินข้าวขี้เหี่ยวเนาะ
อืม
อืม น่าเดี๋ยว
ยากมากได้จัดการดอก
อืม พู้น มองมอง
นี่แตกเลยเลย
หางปลา แม่น
โอ้ โห
ป๊าด
เข้าออกเข้าเหลืองผักเม็ดออกดอกนี่
งามแฮง
ดอกบาเล่นแล้วก็
ดอกแต่ก็ครับอันนี้
สะเดา
สะเดา
สะเดาบาเล่น ผักเม็กอู้น่ะแดงจึ้งครึ่งเลย
อื
กับก้อยปลาซิว
ม
อืออู้น่ะใช่ล่ะใบมะกรูดเมื่อกี้นี่
นี่เด้
ใบมะกรูดไม่ต้องล้างมันหรอกนะมันซี่ล้วนๆ
ปกติก็บ่เคยเห็นล้างอยู่เด้
มาเอาคู่มันมาเอาคู่มาเร็วๆเร็วๆเร็วๆบุ้ยก้อยปลาซิวมื้อนี้อีพ่ออีแม่ เบิ่งเด้อ อืม
ป๊าด
ปลาโถ ก้อยปลาซิวก้อยเป็ดปลาซิวมื้อนี้บ่ตำบ่บ่หยังเลย โอ้ยปลาขี้เดือดหน่อยก็มี
ปลากระเดิดก็มี
อืม มึง ปลาติดลีเฒ่าแม่ เสิร์ฟมาล้างอย่างดี เหลี่ยมม่งๆสะอาด สะอาดปลอดภัย เดี๋ยวบ่ถนัดเอาสิเลย
เออ โปรดิวเซอร์เลย
สองมือเลยมี
อื้อหือ
คุณน่ะ เออโถ่ อื้อหือเต้นดงๆ
สะเดอสะเดอตัวฮะ เห็น SUPER SATAK
เฮ็ดหยังติก้อยกินซื่อๆนี่แหละเนาะ น่ะ บ่สนบ่สนบ่สน มาลูกปลาคอบัดนี้
โอ้มีฮอตกุ้งกุ้งก็มี
มีมีทุกอย่างครบรสื
อ ม โอ้หลายขนาดนะครับนี่
อืมหลายเนาะกินแซ่บๆผู้เดียวนี่ บ่ให้หมาแต่ได้กินนำเด้ ย่านเบิดย่านบ่พอสแต็ก
ห่วงกินแล้วนี่ฮะ
อืมอีหลีนี่แหละ
โอ้
คุณน่ะ อือ พอไปวะอิ่มบ่วะ อิ่มแล้วล่ะเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยถูกใจได้พี่น้องเอ้ยอืม คุณน่ะ คุณน่ะ เอาน้ำมันออกกัน เฮ้ย
พอแล้วเสือออกหลาย
มันก็มันก็เพี้ยนรสชาติเฮาตัวเนาะ
สำเพิ่มรสชาติมาหน่อยนึงอะดิครับ
คุณน่ะมาเบิ่งบาดคุณน่ะ
อืม
ปรุง
คือซีดคักซีดเนี่ยแท้
บักกอกต้นนี้ บักกอกบักกอกอุ้ย้
โอ
บักกอกอืม
น้ำปลาบ่ต้องเสิร์ฟแล้วนี่
อิหยัง
เค็มขละนี่เบิ่งแล้ว
หนังอินเดียเนาะ
โอ้โห
หนังอินเดีย ก่อน ต้องรูปของสิเด้ เก็บเอาทางนี้ อืมกำลังสุกกำลัง
โอ้หอม
หืม
หอม
หอมคักอีหลีว่ะ
เอาแต่น้ำมาแล้วครับนี่
หอมบักกอกล่ะ
อืม
อืม อืม
อือหือ
เอาหน้ามัน บักกอกก่อนเลยอันดับแรก โอ้ยข้าวสิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยฤดูเก็บเกี่ยว ฤดูเก็บเกี่ยวอืม
เขาก็อยากล้มเนี่ยครับช่วงนี้
อืมฤดูเก็บเกี่ยวนั่น
เอาไหนมันใส่น้ำ
หืม
เอาไหนมันใส่น้ำ
เอาในมันใส่น้ำบ่
แม่นมันบ่เห็น
เดี๋ยว
ความหมายน่ะ
อืมมันจะบ่เห็นเป็นบักกอก
เออ เออเขาบ่ฮู้เออนั่นล่ะจั่งซั้น
โอ้จั่งซี้บ่
เออครับ
อืม มันเฮ็ดเป็นปานนั้นคือบ่มาเฮ็ด
ยามถ่ายนั่นน่ะ
เฮ็ดเองวะ เอาเอาผ้าห่มออกเอาเอาผ้าห่มพอนะอันนี้ผม
ผมผู้เรือนี่
เอาละพอแล้วล่ะ
<laughs> ปรุงบาดนี่
เอา
โอ้ขัวผงชูรสเลยบาดแรกก็ได้
ล้างมือก่อนโอ้ย
โอ้โห เจ้ากระซิดคักซิดเนี่ยเนาะเบิ่ง ลืมไปแล้วครับโอ้
คือรถคือไทยรถทั้งเนาะ
หืม
ไทยรถทั้ง
ตายรถ
โพดแล้ว
อันนี้เฮาบ่ต้องหยังเฮา
นี่ก็เสิร์ฟหลายๆนี่
ใส่เกลือนิดเดียวอืม
อื้อหือ
เอานั่นออกแน่
หืม
เอานี่ไหมคู่นี่ไหมออกออกเออ
คู่เคียวคู่เคียว
อดสวาในถอนไว้เออ
โอ้ยปวดแอวเด้อบัดนี้
เดี๋ยวก็ไปหานวดตัว
อืม
อื้อหือ
ผีมาผีบดตัวเต็นลงเลงลงเลง เสียบตาได้นั่นปลานะ
โอ
เอาละ
้
มันสิตายก่อนเอาละเอาละมันสิตายก่อน
เอ้ย อันนี้ก็ได้เฮ็ดแซ่บเนาะ อืม
มันสิตายก่อน
ตายบ่ตายดอกตายก็สร้างมันมันเห็นบ่แห้งหรอก ตาบ่มื่นติว่ามันโดดดงๆอยู่นั่น อุ้ยประโยชน์อันนี้ก็ได้บ่หั่นหอดหอมให้
อ๋อ
อืม หั่นเบิดน่ะนะ
เมื่อได้เหรอ
อืม
บอกกับแก้มเหรอ
เบิ่ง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 
อ๋อ
บ่คือว่าเฮ็ดหยังก็ได้ หือ ผู้หนึ่งเลยหิวข้าวว่าซั่น
ข้อยก็หิวคือกัน
นี่สแต็กมันดอก
เบิ่งมันขมเลย
เทใส่ มาวะ
เคียงกันน้อยฮะเคียงก็ได้
อืม บ่ได้กินโดนนี่เอาเทใส่ เอาละ
อืม
อืม
เอา
แม่นเอามานี้
เอาบ่ ซอยเหรอ
สิ่งสำคัญขาดบ่ได้เด้ใบอันนี้ใบมะกรูดนี่หรือใบมะนาวนี่
ใบมะนาว
นั่งก่อนบ่ไหว ย่านปลาตายมันตายมันชื่อว่าปลาซิวเนาะ ก็ย่านภาพเพิ่นบ่งามนะ
ปลาซิว
ตายเบิดแล้วบัดนี้
ก็ตายเบิดแล้วเนาะ
ตักใส่อีกนี่นะซุมนี้ก็ ตอนมัน
ใส่เครื่อง
ดองแดงดองแดงนะเออ
ใส่เครื่องปรุง อือ
ใส่มะนาวเดี๋ยวเสิร์ฟครับ
โอเคเอา บอกว่าไอ้ตักใส่ก่อนตักใส่ถาดก่อนตั้งใส่เออ
บ่ต้องกินข้านี่บ่แม่นบ่
เอาแล้วแต่แล้ว
ตอนแรกบอกว่าสแต็กข้านี่
อืมอืมเอา
ซิมกันบัดนี้ โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยเอาสเต็กมาแรกก็ไม่ยอม
แดงจึ่งครึ่ง
ชิมกัน
อื้อหือ
อืม
ปานสี่นะ
อืม
ปานสี่ใช่ไหม ย่านเขาบ่ฮู้ว่า ปลาเป็นบ่นะ
อืมอืม
เออนั่นละ เออครับนั่นละ
กินน้ำลายกลิ่นหอมขนาดพี่น้องเอ้ย
นั่นละพอพอพอนั่นละสวยงามแล้ว สวยงามสวยงามเอากินนั่นเขากิน
เอาเข้า
เออนั่น มันบ่เห็นบ่เห็นคือเก่าซุปที่นี่นะมันบ่เห็น เออนั่นล่ะ
เสื้อกูแต่แรงแล้วกันแล้ว
เพื่อความ เพื่อความสวยงามเอามันก็สิปรุงอะไรล่ะเนาะ เออ
โอ้ย กลิ่นหอมขนาด
เอาไอ้เนี่ยเอาโตมีชีวิตต้องเล็กต้องเล็กไงเนี่ยโตมีชีวิตเนี่ยฮัน เอาวานซะอีกเนี่ย
นี่ เบิดแล้ว
อันนี้เบิดดอก เบิดดอกเออนั่นละ ขอบคุณมาก
อืม
ไปบัดนี้
เปิดงานเปิดงาน
อืม
โอ้ เป็นสิเลยครับ ขาดบ่ฮอด พี่น้องเอ้ย
ครับ อืม
กินข้าวกินข้าวอันลูกก็ได้เด้อครับ
อืม อืม
อืม อืม เป็นจั่งใดครับรสชาติ
อืม สุดยอด สุดยอด
นัวขนาดแม่นนะครับ
อืม
โอ้ย
พริกเบิดสวนเลยวะ มันต้องค้ำแบบ
เสิร์ฟอีกเสิร์ฟอีกขนาดอีกเม็ดหนึงฮะ
ต้องค้ำโอโอ หืม
อืม สุดยอด
อืม อืม
บ่เว้าเจอเลยอ่ะ
กูเผ็ด
ชิมเบิ่งตัวหนึงเลยนะครับ อยากอยากลองชิมเบิ่ง
อืม เบิ่ง
สองตัวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยลองชิมเบิ่ง
กินนอน
อื้อหือเผ็ด
โอ้ เดี๋ยว นี่เคยเคยหลายมันก็ มันก็เกิดเลยเนาะ
มีแต่เกาะเว้าแต่เกาะเมื่อกี้นี่ เว้าซัดซาซัดซัด
มันใส่เผ็ดหลายมันเกินเลย
หมู ชักอันเหลือเผ็ดแดง สีนี่โอ้ยเป็นตาแซ่บท้องขนาดเด้อเจ้าเอ้ย
อืม
นี่
อืม กินข้าว แซ่บก็ทุกคลิป แซ่บสุดเลย คำหน่อยๆ ไม่สิอิ่มก่อน
คำน้อยแล้วครับนี่
อืม โอ้โห
อุ้ยตัวตัวอันนี้นะครับนี่นี่นี่
หืม อืม นั่งไง
แมงดาครับ
หืม แม่งตับเต่าตัวเนี่ย ปากข้อได้เนี่ยกินไม่ได้ ขามันแข็งแข็งพุ่นน่ะ แข็งแห้ง
โอ้เสียงอะ กวบกวบกวบโลด
คำหน่อยๆไปก่อน
โอ้ย เรากินไปแต่แซ่บโพดค่อยทาดบ่ฮอด อืม โอ้ เค็มอะไรนี่
นั่นอิ่มแท้
อืม
ทำนิดหน่อยก่อน เดี๋ยว เขาเจ้าว่ากินปม โหดโพดอะไรเด้อ
อืม
ดนตรีมา
ติบเขา ปิดติบเขา ปิดติบเขา ตักนำกัน เฮ้ยเฮ็ดก็บ่เป็น
เอ้า